สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดนาคที่เคารพทุกท่านครับ ในปีการศึกษา 2564 นะครับ เราพบกับสถานการณ์ที่ไม่ปกติก็คือมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งรุนแรงกว่า ปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ทางโรงเรียนขอโอกาสนะครับได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องการเปิดภาคเรียนนะครับก็มีการเลื่อนมานะครับเลื่อนมา2ครั้งนะครับครั้งแรกก็คือกระทรวงศึกษาธิการเปิดเลื่อนจากวันที่ 17 พฤษภาเป็นวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์แพร่ระบาดนะครับก็ยังรุนแรงนะครับแล้วก็ บุคลากรที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่ได้รับวัคซีนอะไรต่างๆทางกระทรวงศึกษาธิการก็เป็นห่วงในความปลอดภัยก็ขอเลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับจากวันที่ 1 มิถุนายน นะครับเป็นวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นะครับซึ่ง ในหลายๆจังหวัดก็สามารถเปิดเรียน ในห้องเรียนหรือที่เราเรียกว่าออนไซต์ได้นะครับ ในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นเนี่ย นะครับ ไม่อนุญาตนะครับให้เปิดการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับเนื่องจากว่ายังเป็นห่วงนะครับสถานการณ์อยู่ นะครับโดยศูนย์ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้ประกาศคำสั่งที่ 1487 นะครับทับ2564 ลงวันที่ 11 มิถุนายน 2564 นะครับก็ทำให้ เราไม่สามารถเปิดเรียนออนไซต์หรือเปิดเรียนในห้องเรียนได้แต่อนุญาตนะครับทางศูนย์ควบคุมโรคของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอนุญาตให้เปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบวิธีอื่นได้นะครับเช่น อาจจะไปรับใบงานมาทำ นะครับหรือจะเรียนออนไลน์นะครับหรือจะเรียน on air หรือจะเรียน on demand นะครับอันนี้ทำได้แต่ยกเว้นการเรียนในห้องเรียนนะครับ สำหรับการเรียนการสอนนะครับมีรูปแบบที่สำคัญอยู่ 5 รูปแบบนะครับสวทหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา กรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดรูปแบบไว้ 5 รูปแบบรูปแบบที่แรกนะครับอันที่ 1 ก็คือ on-site ก็คือการเรียนในห้องเรียน อันที่ 2 ก็คือการเรียนออนไลน์เรียนโดยระบบ การสื่อสารทาง Google นะครับ Google Room นะครับหรือระบบ Zoom อะไรต่างๆนะครับการเรียนแบบ on air นะครับก็คือการชม DLTV หรือ DLIT นะครับอีกอันหนึ่งก็คือการเรียน on hand on hand ก็คือไปรับแบบฝึกใบงานมาทำแล้วก็นำมาส่ง นะครับสุดท้ายก็คือการ on demand นะครับก็คือการเรียนการสอนตามรูปแบบที่เหมาะสม ที่ โรงเรียนได้กำหนดขึ้นแล้วก็ตามข้อตกลงนะครับอันนี้ก็ เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ในส่วนของโรงเรียนวัดนาคเนี่ยเราใช้วิธีการ 2 วิธีการก็คือการเรียน on demand นะครับหรือที่เรากำลังใช้กันอยู่ก็คือการเรียน โดยห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูนะครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและก็นักเรียนเป็นอย่างดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการเรียน on hand ก็คือผู้ปกครองไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ หรือเด็กไม่สามารถเข้าถึงได้ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็สามารถมารับใบงาน ที่โรงเรียนได้นะครับ แล้วก็ไปทำการเรียนการสอนไปทำใบงานมา แล้วก็นำมาส่ง คุณครู นะครับ อันนี้ซึ่งเราได้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ จากผลการที่เราได้ทดลองระยะที่ 1 ก็คือวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม เราได้ทดลองว่าใครมีสามารถ เข้าเรียนออนไลน์ได้ เอ้ยโทษทีครับใครสามารถเข้าเรียน on demand ได้ ใครไม่สามารถเข้าเรียนได้ เราก็เลยคิด 2 วิธีนี้ขึ้นมานะครับ ก็หวังว่า ทั้ง 2 วิธีจะทำให้ ลูกศิษย์ของโรงเรียนวัดนาคทุกคนได้เข้าเรียนได้ครบนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกับการเรียนในห้องเรียนก็ตามนะครับ แต่เป็นความพยายามของคุณครู แล้วเป็นความร่วมมือของผู้ปกครอง เป็นความร่วมมือของ นักเรียนที่ทำให้เกิดการเรียนรู้แบบนี้ขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ทีนี้ในกรณีที่วันที่1นะครับ1กรกฎาคม2564 นั้นจะเปิดเรียนได้หรือไม่นั้นเนี่ย นะครับ ก็คงต้องรอประกาศนะครับ จากทางศูนย์ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งว่าจะอนุญาตให้เปิด เรียนในห้องเรียนได้หรือไม่นะครับ ก็คงต้องดูจากสถานการณ์ต่างๆ ในจังหวัดของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากท่านผู้ปกครองได้ติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ จากช่องทางการสื่อสารของทางโรงเรียนนะครับ เป็นเว็บไซต์ เป็นเฟซหรือแม้กระทั่ง Open Chat นะครับ Open Line ของโรงเรียนเรานะครับ ก็ฝากท่านผู้ปกครองได้ติดตามความเคลื่อนไหวด้วยนะครับ ก็ขอบคุณในความร่วมมือด้วยดีเสมอมานะครับ ในส่วนของอีกอันหนึ่งที่เราพยายามเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ปกครองจะได้ลด เขาเรียกอะไรอ่ะบริหารเวลาจัดการได้มากขึ้นนะครับ เราก็ขอเพิ่มเรียนชดเชยในวันเสาร์ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็เริ่มเรียนตั้งแต่วันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน วันเสาร์ที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็เสาร์สุดท้ายก็คือวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ ก็จะเปิดเรียนใน 2 วิชานะครับ ก็คือวิชา คณิตศาสตร์กับภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็ฝากท่านผู้ปกครองได้ช่วยกัน สนับสนุนด้วยนะครับ ช่วยกันติดตามให้กับลูกๆของท่านด้วยนะครับ อันนี้เป็นความห่วงใยของพวกเรานะครับ อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของอาหารเสริมนมนะครับ ตอนนี้โรงเรียนได้รับจัดสรรมาจากเทศบาลตำบลบางปะหันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อาจจะสามารถจัดสรรให้กับนักเรียนได้คนละ 30 กล่อง เพราะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ปกครองนะครับมารับงานมารับอะไรต่างๆ จากทางโรงเรียนได้ประสานกับครูประจำชั้น เพื่อขอรับอาหารเสริมนมนะครับให้กับนักเรียนได้ทุกคนนะครับ อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์กับท่านผู้ปกครอง นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารกลางวันนะครับ จริงๆเราเปิดเรียนเราถ้าเปิดเรียนปกติก็นักเรียนจะได้รับ ค่าอาหารกลางวัน 20 บาทต่อคนต่อวันนะครับ เราก็จะจัดเมนูอาหารตาม ช่องทางสคูลลันนะครับซึ่งได้ประกอบอาหารให้นักเรียนได้รับประทาน แต่ว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยเราไม่สามารถทำตรงนี้ได้นะครับ ทางสวทก็กำหนดหลักเกณฑ์ว่าเราสามารถจ่ายเงินสดให้กับท่านผู้ปกครองได้ไปประกอบอาหารที่บ้านให้ลูกหลานของท่านได้ นะครับ ในอัตรา 20 บาทต่อวันนะครับเฉพาะวันที่เปิดเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนเข้าเรียนมาเรียนนะครับ ซึ่งโรงเรียนก็สามารถที่จะดูข้อมูลต่างๆ ได้จากการเข้าเรียนของนักเรียน การทำงานของนักเรียน การส่งงานของนักเรียนนะครับ เป็นแนวทางในการจัด อาหารกลางวัน เพราะฉะนั้นเราจะจัดสรรตรงนี้นะครับในเดือนละ1ครั้งนะครับ เพราะนั้นก็ ถ้าได้เวลาอันเหมาะสมก็จะจัดสรรตรงนี้ให้กับท่านผู้ปกครองนะครับต่อไปนะครับ เพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราดำเนินการอยู่แล้วนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของ มาตรการนะครับ มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยนะครับ พวกเราท่านผู้ปกครองคงทราบข้อมูลต่างๆ จากทางช่องทางการสื่อสารต่างๆ มากมาย ก็ฝากท่านผู้ปกครองได้ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ มาตรการสำคัญจะมีอยู่ 6 ตัวนะครับ DMH TT นะครับ เพราะนั้นก็ฝากท่านผู้ปกครองนะครับได้ดำเนินการตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือ Social Distancing นะครับ ตัว M นะครับก็คือ mask นะครับต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับก่อนออกจากบ้าน หรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านถ้ามีอาการไม่ปกติก็ควรจะสวมแมสนะครับ อันที่ 3 ก็คือการล้างมือนะครับล้างมือล้าง hand นะครับ hand นะครับล้างมือนะครับโดยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสะอาดอะไรต่างๆ ก็ตาม อันนี้ก็ฝากนะครับเป็นมาตรการอันหนึ่งตัว T อันหนึ่งก็คือ การวัดอุณหภูมินะครับ วัดอุณหภูมิของร่างกายนะครับ ถ้ามีไข้ก็สุ่มเสี่ยง เราก็สามารถใช้ เช็คเรื่องของ เชื้อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสได้นะครับ สุดท้ายอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัว T นะครับ ต้องลงทะเบียนไทยชนะนะครับ ถ้าเราไปในสถานที่ต่างๆ ก็จะต้องสแกนนะครับ แสดงตัวตนว่าเรามาที่นี่เพื่อจะติดตามข้อมูลข่าวสารในการหากมีปัญหานะครับ บางที่อาจจะไม่มีไทยชนะ แต่ว่ามีบัญชีให้ลงชื่อนะครับ ก็ฝากท่านผู้ปกครองได้ลงชื่อ เพราะว่าเราจะได้ติดตามเช็คได้ถูกนะครับ หากมีการแพร่ระบาด อันนี้คือสิ่งที่ ที่เป็นห่วงนะครับ ก็ฝากท่านผู้ปกครองนะครับได้ช่วยกันดูแลได้ช่วยกันระมัดระวังนะครับ สำหรับมาตรการอื่นๆที่โรงเรียนจะในโรงเรียนนั้นเนี่ย นะครับก็โรงเรียนก็เตรียมการอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว มีโอกาสได้พบปะกับผู้ปกครองในครั้งต่อไปก็จะนำเสนอ แล้วก็ขอความร่วมมือกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเรียนของเรานะครับ ผ่านวิกฤตนี้นะครับไปด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นในทางที่ไม่ดีกับ ท่านผู้ปกครองและก็ลูกศิษย์ของโรงเรียนวัดนาคทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคงได้พบปะกับท่านผู้ปกครองเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ